ก่อนจะไปดูคลิปนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตาม Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะคะ อยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์การอยากมาพูดคุยคอมเมนต์สามารถทำได้เลยที่ด้านล่างของใต้คลิปนี้นะคะสำหรับใครที่คอมเมนต์แล้วนะคะ นอกจากแชร์ประสบการณ์แล้วเนี่ยยังเป็นการเปิดการมองเห็นให้คนอื่นๆเนี่ยได้มาเห็นคลิปนี้กันมากขึ้น แชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนกันมากยิ่งขึ้น ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Walk ไปเรื่อย ปกติที่ผ่านๆมาเนี่ยจะมีเตียงเฉพาะไซส์หกฟุตใช่ไหมคะ Fortune เนี่ยห้าฟุตก็ได้หกฟุตก็มี ตัวนี้คืองาน rare item เลยนะ เพราะว่าจริงๆน้องอ่ะมีสองสี สีก่อนหน้านี้หมดไปแล้ว คือด้านบนตรงนี้เป็นหัวเบาะพอนั่งพิงได้ นุ่มๆฟูๆ แต่โครงสร้างเขาก็จะเป็นพวกงาน particle แข็งแรงทนทาน แขวนได้ค่อนข้างเยอะ ตัวชั้นเก็บของเนี่ยก็ค่อนข้างแข็งแรง Walk ไปเรื่อยนะคะ เป็นช่วงที่เรามาอัปเดตให้ลูกค้าเป็นประจำทุกสัปดาห์เนาะ แต่ อี พี เนี้ยพิเศษกว่าทุก อี พี เลย ปกติแล้วเนี่ยของจะมาใหม่เนี่ยเราจะอัปเดตให้ฟังตลอดใช่ไหมคะ แต่วันนี้ขอเปลี่ยนแนวกันมาบ้าง เป็นสินค้าที่เรียกได้ว่า เป็นงานล็อตสุดท้าย ล็อตสุดท้ายที่ไม่ได้แปลว่าสิ่งที่มะนาวจะพาไปดูวันนี้เนี่ยมีแค่อย่างละชุดสองชุดนะ คือเขาเป็นแบบหลักสิบชุด แต่เขาเป็นล็อตสุดท้ายของเขาแล้ว คือมีข่าวเสียงเล่าอ้างละเสียงเล่าลือเล่าอ้างมาว่าอาจจะไม่มีน้องเข้ามาอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะแจ้งให้ลูกค้าทราบทั้งหมดเลยว่า มีกี่รุ่นบ้างที่จะเป็นไฟแบบเขาเรียกว่ารุ่นสุดท้ายล็อตสุดท้ายของเขาแล้วก็จะไม่ผลิตอีกแล้วนะคะ เผื่อว่าลูกค้าอยากได้กำลังเลงอยู่ แต่ยังแบบเอ๊ะจะไปซื้อดีจะจองไม่จอง จะลูกค้าจะได้ทราบว่ามีรุ่นในดวงใจของเราอยู่ไหมเนาะจะได้ตัดสินใจกันเดี๋ยวลูกค้าพลาดโอกาสชุดดีๆพวกนี้เนาะ มีทั้งหมดกี่รุ่นวันนี้ที่จะพามาดูนะคะ ก็คือทั้งหมดแปดรุ่นด้วยกันแปดรุ่นในที่นี้ก็คือแปดเซตห้องนอน อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าบางรุ่นเนี่ยอาจจะหมดทั้งแบบขายแยกแล้วขายยกเซตเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ
แต่ว่าไม่ได้เหลือแค่ตัวโชว์นะ
อ่ะย้ำกันอีกทีหนึ่งที่เราจะบอกว่าเหลือล็อตสุดท้ายเนี่ยไม่ได้แปลว่าเหลือตัวโชว์ไม่ได้แปลว่าเหลือในสต็อกแค่หนึ่งชุด มันมีในสต็อกอีกเยอะมาก แต่ล็อตสุดท้ายเนี้ยไม่รู้ว่าจะมีลูกค้ามารับมาเหมากันหมดเมื่อไหร่ แล้วอาจจะไม่มีอีกแล้วด้วยเนาะ
ไม่เหมือนรุ่นอื่นที่มีเข้ามาเรื่อย
อ่ะแต่ถ้ารุ่นไหนยังมีอยู่อะไรเงี้ยเราก็จะบอกเรื่อยๆนะคะ แต่แปดชุดนี้นี่คือเตรียมตัวหิ้วกระเป๋าออกจากบ้านของเราแล้วนะคะ ได้มงแล้วก็จะส่งมอบในปีถัดไปให้เป็นกับชุดอื่นแล้วเนาะแปดชุดด้วยกันเรียกได้ว่าในข่าวร้ายก็ยังมีข่าวดีคือน้องจะหมดจริง แต่ก็มีสิทธิ์ที่ว่าเราจะมีแปดชุดใหม่เข้ามาในอนาคต เพราะฉะนั้นติดตามด้วยนะคะ มากันที่ชุดแรก บอกเลยว่าชุดนี้นี่คือในดวงใจมะนาวมาก
อยู่มานานแค่ไหน
อยู่มานานแค่ไหนตั้งแต่ฝั่งนี้ renovate เสร็จเนี่ยประมาณสัก สองสาม ปีแล้วเนาะ ก็อยู่มาตลอดแล้วอยู่ห้องเบอร์สามเนี่ยมาตลอดเลย คือน้องไม่มีสิทธิ์ได้จะย้ายไปอยู่ห้องอื่นเลยเพราะว่าทุกคนต้องมาอเมซอนค่ะต้องมาอเมซอนค่ะอันนี้คือน้องใส่ห้องนอนอเมซอนเป็นชุดที่มะนาวชอบมากเพราะว่าอะไรชอบในเรื่องของฟังก์ชันตู้เสื้อผ้ามากเซตนี้จะมีเตียงขนาดหกฟุตโต๊ะเครื่องแป้งนะคะส่วนตู้เสื้อผ้าที่มะนาวชอบเนี่ยภายในเป็นแบบนี้คือโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบเสื้อผ้าที่แขวนเยอะๆอ่ะแบบไหนๆก็รีดแล้วไม่อยากให้ผ้ายับอะไรอย่างนี้แล้วก็จะพอจะมีชุดนงชุดนอนกระจุกกระจิกอะไรอย่างนี้เราก็มีพวกชั้นวางของให้ที่แขวนให้แล้วตัวนี้มันค่อนข้างแบ่งสัดส่วนได้ค่อนข้างดีอ่ะอย่างตู้ฝั่งนี้เราแขวนชุดทำงานได้หรือแขวนพวกกางเกงกระโปรงได้อีกฝั่งหนึ่งเราแขวนเสื้อผ้าได้นอกจากนี้เนี่ยตัวนี้เขายังมีลิ้นชักตรงกลางให้ถึงสามลิ้นชักแน่นอนว่าต่อให้อยู่หนึ่งท่านหรือสองท่านในลิ้นชักตรงนี้สามอันเนี่ยมันก็แบ่งกันค่อนข้างลงตัวเรียกว่าใช้คุ้มมากๆเป็นตู้เสื้อผ้าที่ได้รับขนานนามว่าแขวนเสื้อผ้าได้เยอะในไซส์เมตรหกสิบนะคะนอกจากลูกค้าจะซื้อเป็นเซตห้องนอนแล้วนะสำหรับ Amazon นะคะลูกค้ายังนิยมซื้อตู้แยกไปเพิ่มด้วยคือซื้อยกเซตอยู่แล้วล่ะเตียงตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย อยู่แล้วแต่ลูกค้าส่วนใหญ่จะนิยมซื้อตู้เพิ่มเพราะมันคุ้มมากในราคาตู้แยกอย่างเดียวเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะอันนี้คือ number one จริงๆสำหรับน้องคนนี้เอาไม่ลงแต่ใครอยากได้นะยังมีอีกหลายชุดหลายล็อตมากใส่ไม่ใช่หลายล็อตสิมีอีกหลายเซตใครที่อยากได้สั่งจองได้เลยช่วงนี้ถือว่ายังทันอยู่หรือว่า inbox มาสอบถามได้เลยว่าโอเคยังมีอยู่ไหมมีปุ๊บพี่จองอย่างนั้นเลยนะคะอันนี้เซตแรก
ให้ดูขอดูสีหนึ่งได้ไหม
อ่ะสีเนี่ยของตัวนี้ของตัวน้องอเมซอนเนี่ยจะเป็นสีไม้อ่อนตัดกับสียีนคือแต่งบ้านเป็นโทนแบบสไตล์ไม้อ่อนสไตล์ญี่ปุ่นสไตล์มูจิก็ได้แต่ตัดกับสียีนด้วยความ modern คือมันสามารถ mix ห้องได้ค่อนข้างหลากหลายรูปแบบแล้วก็แต่งกับบ้านในโทนปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างง่ายเพราะลูกค้าส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็จะแบบยังอยู่ในโทนผ้าม่านสีเทากันเยอะหรือว่าผ้าม่านสีครีมสีเบจกันเยอะน้องอเมซอนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเซตที่สามารถอยู่ได้ทุกหลังนะคะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยสาม ชิ้นเนาะตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็เตียงค่ะ ป่ะไปกันที่ชุดถัดมาเนาะชุดถัดมาอันนี้ก็เป็นในชุดที่ ลูกค้ามาถึงเนี่ยถ้าพูดถึงบานเลื่อนเนี่ยต้องเดินมาหาน้องคนนี้แน่นอนเพราะว่าเป็นเซตตู้ขนาดเมตรหกสิบแต่เป็นบานเลื่อนนะคะซึ่งเซตนี้เนี่ยจะเหมาะกับลูกค้าที่บ้านแบบมีพื้นที่จำกัดนะคะอย่างห้องของเราเนี่ยประมาณสามเมตรหกสิบคูณสี่เมตรสี่เมตรห้าสิบประมาณนี้อันนี้คือเราวางเตียงไซส์หกฟุตได้ซึ่งเตียงรุ่นนี้บอกเลยว่าหนักมากพี่ช่างสามคนยกเพราะน้ำหนักมันเยอะแล้วก็แข็งแรงทนทานส่วนตู้เสื้อผ้าเป็นบานสไลด์ค่ะบานสไลด์คือถ้าใครมีพื้นที่หน้าบานเป็นเรื่องของการเปิดไม่พอตัวนี้แก้ปัญหาให้ลูกค้าได้เลยจบในทีเดียว อ่ะข้อดีนี่คือข้อดีของเขาเลยนะไอ้อย่างตรงเนี้ยมีพื้นที่ประมาณเก้าสิบเซนเนี่ยบางทีเดินสองคนสวนก็คือแบบนี้แล้วนะก็พอดีตัวแล้วนะแต่ตัวเนี้ยมันทำให้เราเปิดตู้เสื้อผ้าได้นะคะลูกค้าสามารถเปิดตู้เสื้อผ้าแบบนี้แล้วก็หยิบสักคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเดินผ่านหลังไปสบายสบายเลยแบบนี้แล้วตู้เนี้ยหนา หนาพิเศษมากๆน้ำหนักตู้นี่คือถ้าลูกค้ามาลองเปิดปิดบานจะรู้เลยว่างานหนางานดีจริงๆตัวนี้นะคะมีชั้นวางของด้านบนแขวนสองชั้นด้านล่างให้ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะนั่นก็คือฝั่งนี้จะเป็นลักษณะการแขวนยาวแล้วก็มีลิ้นชักเก็บของด้านล่างซึ่งตัวนี้สาวๆหลายๆคนถูกใจเพราะว่าพวกที่เก็บของพวกลิ้นชักต่างๆเนี่ยจะอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นการแขวนเสื้อผ้าเนี่ยมันค่อนข้างได้เต็มที่คือเต็มตามความยาวตู้ของอย่างนั้นเลยนะคะเมตรหกสิบนะสำหรับตัวตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นเซตที่ตู้บานสไลด์จริงแต่ว่าโต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยเขาเป็นงานแบบ two in one three in one คือเป็นทั้งโต๊ะเครื่องแป้งได้ด้วยโต๊ะทำงานได้ด้วยแบบว่านั่งพิมพ์โน้ตบุ๊กนุกนิกน่ารักเขียนหนังสือตรงนี้ทำการบ้านตรงนี้คือจบเลยนะคะแล้วก็ฟังก์ชันก็จะมีในพวกตู้เก็บของซึ่งตู้เก็บของพวกนี้ต่อให้อยู่โต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยจริงๆไม่ต้องเก็บพวกเครื่องสำอางอย่างเดียวก็ได้ลูกค้าเก็บกางเกงขาสั้นกระเป๋าเดินทางเล็กๆน้อยๆเก็บตรงนี้ได้หมดเลยนะคะสำหรับเซตห้องนอนสโตนจะมีเตียงขนาดหกฟุตนะคะรุ่นนี้นะเป็นเตียงหกฟุตรุ่นหนาเลยขอบอย่างหนาด้วยแล้วก็ตู้เสื้อผ้าไซส์เมตรหกสิบโต๊ะเครื่องแป้งพร้อมสตูไซส์เมตรยี่สิบนะคะยกเซตเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทแต่สำหรับตู้อย่างเดียวนะคะใครที่อยากได้ตู้อย่างเดียวแยกเหมือนกันเนาะตู้ตัวนี้ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสินค้ายังมีอยู่นะคะตัวนี้คืองาน rare item เลยนะเพราะว่าจริงๆน้องมีสองสีสีก่อนหน้านี้หมดไปแล้วอันเนี้ย ก็จะสับสูญตามกันไปนะคะอ่ะใครที่อยากได้งาน rare item แบบลายหินอ่อนค่อนข้างสวยเนี่ยฝากไว้ด้วยสำหรับตู้ตัวนี้นะคะกว้างอยู่ที่เมตรหกสิบสูงอ่ะสูงสองเมตรสิบสามนะคะแล้วก็ความลึกของตัวตู้สไลด์ตัวนี้ห้าสิบห้าเซนนะคะ ห้องนี้มะนาวแจ้งขนาดห้องกันอีกสักทีหนึ่งเนาะสำหรับห้องนี้ก็คือ จากที่มะนาวยืนทางนี้นะด้านนี้นะ อ่าเนี่ยด้านด้านนี้ด้านนี้อ่าด้านนี้ กระเบื้องที่ลูกค้าเห็นสีสีเนี่ยไปถึงถึงข้างหลังเนี่ยสามเมตรสามเออสามเมตรหกสิบนะคะแล้วก็ด้านนี้ที่เป็นกระเบื้องลายแบบนี้เหมือนกันนะคะสี่เมตรห้าสิบเนาะพื้นที่กำลังเหลือๆเล็กกว่านี้ได้นิดหน่อยพอวางได้แต่อย่าลืมดูในเรื่องของหน้าต่างแล้วก็ประตูด้วยนะคะอ่ะอันนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ยกเซตฝากไปด้วยนะคะเตียงหกฟุตตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ไปกันที่เซตถัดมา คือบอกเลยว่าเซ็ตที่มะนาวพามาดูวันนี้มันคือเซ็ตตัวท็อปที่อยู่โซนหน้าร้านเกือบทั้งหมดนะคะเป็นตัวที่เป็นชูโรงของร้านเราเลยว่างั้นเถอะลูกค้ามาถึงต้องดูลูกค้ามาถึงบอกพี่ชอบชุดสีนี้ลูกค้าทุกคนต้องถ่ายรูปไว้ดูแล้วก็ระหว่างเดินดูชุดอื่นแน่นอนนั่นก็คือน้องวิชชี่ซึ่งวิชชี่เนี่ยสำหรับมะนาวเนี่ยเป็นชุดที่คุ้มมากๆพอลูกค้าได้ของค่อนข้างเยอะนะคะอย่างแรกเลยที่ได้แน่นอนสำหรับเซตห้องนอนก็ต้องเป็นเตียงนะคะเตียงไซส์หกฟุตมีตู้ข้างเตียงตรงนี้ให้อีกลูกค้าจะตั้งข้างซ้ายข้างขวาก็ได้แล้วแต่เราเลยนอกจากนี้ตู้เสื้อผ้าค่ะไซส์สองเมตรตู้เสื้อผ้าไซส์สองเมตรห้าบานเปิดแบบนี้ยิ่งใหญ่แล้วยังไม่พอโต๊ะเครื่องแป้งไปเลยค่ะเซตโต๊ะเครื่องแป้งตัวนี้เป็นตัวค่อนข้างไซส์ใหญ่ไซส์หนึ่งเมตรกระจกบานใหญ่แล้วมีอีกชิ้นหนึ่งที่ลูกค้าหลายท่านคือ happy มากๆเมื่อได้ไปนั่นก็คือโต๊ะทีวีค่ะโต๊ะทีวีรุ่นนี้นะคะเป็นงานโต๊ะทีวีบานสไลด์ลูกค้าบางท่านบอกพี่ไม่ตั้งในห้องนอนพี่แล้วนะพี่เอาไปตั้งห้องรับแขกพี่ประหยัดเงินไปอีกห้องนึงเลยแบบนั้นนะคะสำหรับวิชชี่คือเหมาะกับคนที่อยากคุมงบได้ของครบและเอาของไปใช้ได้หลายห้องนะคะเซตนี้ก็จะมีเตียงตู้ข้างเตียงตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็โต๊ะทีวีบานสไลด์นะคะโต๊ะทีวีมะนาวลืมแจ้งขนาดไปเป็นไซส์เมตรหกสิบนะคะไม่ใช่ขนาดเล็กเลยเป็นขนาดใหญ่ตั้งห้องรับแขกได้ราคายกเซตตรงนี้ไม่รวมที่นอนเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ อ่ะมาวัดกันที่ภายในของตู้กันนิดนึงว่าตัวไหนจะถูกใจลูกค้าบางทีหน้าตาเนี่ยเราเห็นกันอยู่แล้วว่าโอเคหน้าประมาณนี้สีประมาณนี้เนี่ยเราถูกใจนะแต่ว่าส่วนใหญ่ที่จะเป็นตัว final ของลูกค้าเนี่ยโดยเฉพาะสาวๆคือตู้เสื้อผ้านะคะตัวนี้แขวนสองชั้นบนล่างนะคะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นตู้ที่สำหรับ วางพวกเสื้อผ้าพับกระเป๋าได้นอกจากนี้เนี่ยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามารถปรับชั้นได้ทั้งหมดเลยเรามีการปักหมุดอะไรให้หมดแล้วลูกค้าสามารถขยับเลื่อนหมุดแล้วปรับชั้นได้เลยส่วนฝั่งด้านนี้แขวนยาวแล้วก็คือมียาวได้อีกยาวขนาดที่ว่าเป็นชุดราตรีก็คือแขวนได้ค่ะลูกค้าตัวนี้เนาะฝากไว้ด้วยแล้วก็ตู้เสื้อผ้าเนี่ยสูงถึงสองเมตรนะคะสองเมตรสิบสามนะคะสำหรับน้องคนนี้สองเมตรสิบสามตู้กว้างสองเมตรเรียกได้ว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะเซตนี้เตียงนะคะตู้เอ่อโต๊ะข้างเตียงเนาะตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะทีวียกเซตตรงนี้นะ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทแต่ต้องขอย้ำว่าวิชชี่ไม่ได้ขายแยกนะ บอกเลยว่าใครอยากได้ต้องรีบจับจองผ่านไปแล้วสามเซตนะคะมากันที่เซตถัดไปกันบ้างนะคะด้านบนกันก่อนเนาะก็จะมีน้องสาวสวยของเรานะคะ Fortune Fortune นี่ขอบอกเลยว่าเป็นงานตัวที่มะนาวบอกว่าเป็นตัว rare item คือมีการใช้สีอะไรการตกแต่ง นะคะ การตกแต่งพวกนี้นะเหมือนกับพวกเขาเรียกว่า เหมือนกับพวกงาน สามหมื่นเจ็ดพัน เหมือนกับพวกงาน สามหมื่นสองพัน แต่อันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นให้ล็อตนี้ล็อตเดียวเพราะว่าเราสั่งทำมาเป็นพิเศษนะคะก็คือเป็นเซตตู้เมตรหกสิบสำหรับน้องฟอร์จูนของเรานะคะ มาแล้วค่ะและนี่คือน้องฟอร์จูนของเรานะคะน้องฟอร์จูนของเราเนี่ยเซตนี้นะคะคือจะเป็นเซตที่งานเนี่ยสวยแน่นอนอย่างแรกคือเขาสวยงานเขาเกรดพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีการใช้อะไหล่ตกแต่งการมีพวก detail เล็กๆน้อยๆพวกนี้อันนี้คือรุ่นของงานตัวแพงทั้งหมดแต่เราเอามาย่อส่วนให้ให้อยู่ในเซตเล็กแบบนี้สำหรับลูกค้าที่มีพื้นที่ห้องจำกัดนะคะแล้วตัวฟอร์จูนเนี่ยมีความแบบความเลิศอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวเตียงปกติที่ผ่านๆมาเนี่ยจะมีเตียงเฉพาะไซส์หกฟุตใช่ไหมคะฟอร์จูนเนี่ยห้าฟุตก็ได้หกฟุตก็มีเรียกได้ว่ามีให้ถึงสองไซส์ด้วยกันเพราะฉะนั้นใครจะห้องแคบห้องกว้างจัดได้เลยสำหรับเซตนี้แล้วก็ตู้เสื้อผ้าค่ะต้องขอเปิดให้ดูเกือบทุกรุ่นจริงๆเพราะว่าเป็นตัวแบบ ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายจริงๆเมื่อเห็นตู้เสื้อผ้าเพราะว่าบางทีเราเอาไว้ใช้ตั้งแยกคนละห้องหรือห้องเดียวกันก็ได้อันนี้ก็จะเป็นงานสี่บานเปิดนะคะแบบนี้มีแขวนสองชั้นบนล่างหนึ่งฝั่งแบบนี้แขวนเสื้อผ้าก็ได้แขวนกางเกงกระโปรงก็ได้ค่ะแขวนยาวหนึ่งฝั่งแบบนี้นอกจากนี้เขายังมีลิ้นชักด้านล่างให้สี่ลิ้นชักเดี๋ยวมะนาวเปิดให้ดู คืองานสี่ลิ้นชักเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยถ้าเป็นคนที่มีของพวกกระจุกกระจิกเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์อย่างเช่นถุงเท้าผ้าเช็ดหน้าเสื้อซับเน็กไทอะไรอย่างเงี้ยเราก็เก็บแยกเป็นหมวดหมู่แล้วหยิบใช้ค่อนข้างง่ายคือครบจบในตัวเดียวไม่ต้องไปหาอะไรเลยตัวนี้ก็เป็นตู้ไซส์เมตรหกสิบนะคะส่วนโต๊ะเครื่องแป้งแน่นอนว่าตัวนี้ถ้ามองเผินๆจริงๆอ่ะ detail เหมือนพวกตัว สามหมื่นเจ็ดพัน เลยนะคล้ายกันมากมีทั้งลิ้นมีทั้งตู้เปิดตรงนี้ที่เป็นกรอบทรงแบบนี้ตัวที่เป็นลิ้นชักลายหินอ่อนลิ้นชักที่เป็นตัวสีเข้มแบบนี้นะคะหน้ากระจกค่อนข้างกว้างแล้วก็ค่อนข้างใหญ่หน้า top ตัวนี้กว้างมากวางพวกกล่องอะคริลิกเก็บพวกลิปสติกพวกเครื่องประดับได้อีกเพิ่มเติมเยอะแยะเลยตัวนี้นะคะจะเป็นเซตอยู่ที่ราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทแล้วก็จัดโปรให้นะคะเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทแต่ดูแล้วน่าจะมีล็อตนี้ล็อตเดียวเท่านั้นนะคะแต่เลือกได้สองไซส์เนาะนั่นก็คือเตียงห้าฟุตและเตียงหกฟุตเดี๋ยวขออนุญาตสรุปกันอีกทีหนึ่งเซตฟอร์จูนไซส์ตู้เมตรหกสิบตัวนี้สามารถเลือกเตียงได้ว่าจะเป็นเตียงห้าฟุตหรือว่าหกฟุตพร้อมกับโต๊ะเครื่องแป้งและสตูเข้าเซตกันสามชิ้นใหญ่ตรงนี้ราคาโปรโมชั่นนะคะจากหนึ่งหมื่นเอ่อ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ย้ำล็อตนี้เท่านั้นหมดแล้วหมดเลย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ป่ะไปกันที่คนถัดไปนะคะคนถัดไปเราลงไปที่ห้องด้านล่างกันบ้างห้องด้านล่างนี่ก็เป็นห้องที่ลูกค้าเนี่ยเดินบ่อยมากลูกค้าแบบเดินบางบางท่านนะลงมาถึงนะเหมือนรู้จากทางร้านเราเลยดีมากน่ารักมากเลี้ยวเข้าห้องด้านล่างก่อนเลยเพราะว่ามันมีหลายเซตเรียงอยู่เรียงต่อๆกันนะคะ เซตด้านล่างที่มะนาวจะพาไปดูเนี่ยมีเซตหนึ่งที่เป็นเซตงาน particle บวกกับเตียงหัวเบาะ ปกติแล้วเนี่ยเซตงานชุดห้องนอน particle ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น particle ทั้งหมดเลยเนาะแต่มีเซตนี้เซตเดียวที่เขาใช้เตียงหัวเบาะตัวแพงๆเหมือนฝั่งที่เราขายอีกร้านหนึ่งของฝั่งเราเลยแล้วก็จัดเข้าคู่กับเซตห้องนอนนั่นก็คือน้องลาเต้ลาเต้สมชื่อเลยนะสีแบบน้ำตาลน้ำตาลกาแฟเลยนะสำหรับน้องลาเต้ลาเต้มาพูดกันก่อนว่าเซตนี้ความคุ้มของเขาเนี่ยลูกค้าได้อะไรบ้างนะคะนั่นก็คืออย่างแรกเตียงที่ลูกค้าจะได้คือเตียงหัวเบาะแบบนี้นะคะตัวนี้คือเป็นหนัง พี ยู ลายไหมอย่างดีหนังสีนี้คือสีขายดีของเราเลยเช็ดทำความสะอาดง่ายดูแลง่ายแล้วก็ตัวหัวเตียงรุ่นนี้มันปรับสูงต่ำตามระดับของที่นอนได้มันทำให้ใช้ที่นอนรุ่นไหนก็สวยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตู้เสื้อผ้าค่ะตู้เสื้อผ้าเป็นไซส์เมตรแปดสิบนะคะเมตรแปดสิบสี่บานเปิดสามลิ้นชักตรงนี้เดี๋ยวมะนาวเปิดให้ดูเลยเนาะว่าตู้เสื้อผ้าเป็นยังไงเอานี้เลยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตู้หนึ่งนะที่ลูกค้าซื้อแยกกันค่อนข้างเยอะเพราะว่าตู้มันค่อนข้างกว้างค่อนข้างใหญ่แล้วก็ราคาค่อนข้างย่อมเยาสำหรับใครที่อยากซื้อแยกนะคะตู้เสื้อผ้าตัวนี้ไซส์เมตรแปดสิบกันไปแล้วเนาะมากันที่โต๊ะเครื่องแป้งกันบ้างโต๊ะเครื่องแป้งรุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่าน้องไม่มี stool ให้นะคะแต่น้องมีช่องลับช่องลับคือตรงนี้ค่ะลูกค้า มองเผินๆอาจจะไม่เห็นว่าน้องมีช่องลับสามารถเปิดเก็บของได้ก็คือสามารถเก็บของแอบของได้อยู่ในช่องลับตรงนี้นะคะมาพร้อมกับ prop วางของ step สำหรับวางพวกเครื่องสำอางต่างๆแล้วก็ตู้เก็บของแล้วก็ตัวลิ้นชักตรงนี้นะคะตัวเครื่องแป้งตัวนี้นะไซส์อยู่ที่แปดสิบเซนแล้วก็ชิ้นสุดท้ายที่อยู่ในเซตนี้นั่นก็คือโต๊ะทีวีค่ะโต๊ะทีวีตัวนี้เราขายแยกจริงๆอะราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะโต๊ะทีวีตัวนี้นะ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทแต่เรามีให้ในเซตนี้แถมให้ในเซตนี้เลยเท่ากับว่าเซตนี้ลูกค้าจะได้โต๊ะทีวีแถมหนึ่งชิ้นไซส์เมตรหกสิบเลือกเตียงไปขนาดห้าหรือหกฟุตก็ได้ตู้เสื้อผ้าไซส์เมตรแปดสิบแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งยกเซตตรงนี้สี่ชิ้นไม่รวมที่นอนไม่ว่าจะเป็นห้าหรือหกฟุตในราคาเท่ากันค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะฝากไว้ด้วยนะคะ ปะไปกันที่น้องคนถัดมา น้องคนถัดมาอันนี้ก็เป็นเซตที่ จะโบกมือลาในล็อตนี้เช่นเดียวกันนะคะ พิโคน่าจะเหลือไม่เยอะแล้วล็อตสุดท้ายน่าจะเหลือน้อยพอสมควรเลยนะคะใครอยากได้ก็สามารถจับจองกันได้นะคะพิโคตัวนี้นะมีรีวิวเด็กส่งของด้วยนะออกต่างจังหวัดด้วยออกบ้านแบบปริมณฑลกรุงเทพอย่างเงี้ยมีเยอะมากซึ่งพิโคเนี่ยจะเป็นแนวสไตล์ loft เฟอร์นิเจอร์สไตล์ loft เนี่ยที่เป็น loft จ๋าๆแบบเต็มที่ขนาดเนี้ยที่คุณผู้ชายชอบใช้กันเนี่ยหาค่อนข้างยากที่จะมีของค่อนข้างครบเซตเลยแต่ตัวเนี้ยพิโคคือทำมาให้แล้วเตียงตัวนี้นะคะจะเป็นเตียงแบบนี้คือด้านบนตรงเนี้ยเป็นหัวเบาะ พอนั่งพิงได้นุ่มๆฟูๆแต่โครงสร้างเขาก็จะเป็นพวกงาน particle ค่อนข้างแข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนอกจากนี้นะคะท้ายเตียงของตัวนี้มีลิ้นชักให้ด้วยนี่เลยค่ะ ลิ้นชักตัวนี้นะก็ยังเป็นลิ้นชักที่พี่ช่างการันตีว่าตั้งแต่ประกอบเฟอร์นิเจอร์มาเนี่ยชีวิตเนี้ยลิ้นชักเตียงอันเนี้ยใหญ่ที่สุดแล้วในชีวิตตั้งแต่เคยประกอบมาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างคุ้มมีฟังก์ชันซ่อนด้านใต้แล้วก็ลูกค้าเห็นตัวเล็กๆทางด้านนู้นไหมที่เป็นตู้ข้างเตียงตู้ข้างเตียงตัวนี้อันนี้ก็คือลูกค้าตั้งโซนไหนก็ได้นะคะน้องเป็นตัวลอยแยกออกจากกันแบบนี้ลูกค้าจะตั้งซ้ายขวาก็ได้พร้อมลิ้นชักแบบนี้เราก็ขาเป็นเหล็กเนาะส่วนตัวตู้เสื้อผ้าเป็นไซส์สองเมตรค่ะห้าบานเปิดไซส์สองเมตรห้าบานเปิดมีกระจกยาวตรงกลางหนึ่งอันคือค่อนข้างครบองค์เลยไม่ต้องไปหากระจกตั้งในห้องเพิ่มเติมเดี๋ยวมะนาวเปิดให้ดูตัวนี้ลูกค้าสาวๆหลายๆท่านน่ะชอบเพราะว่าตรงกลางอ่ะจากชั้นวางของเหมือนรุ่นอื่นๆเนี่ยตัวนี้แขวนเสื้อผ้าได้คือแน่นอนว่าแขวนกันทุกส่วนเลยอ่ะอันนี้แขวนสองชั้นแขวนตรงกลางได้แล้วนี่ยังแขวนสองชั้นอีกเหมาะกับคนที่รีดผ้าแล้วรีดผ้าเลยไม่ชอบพับแบบมะนาวนะคะตู้กว้างขนาดสองเมตรส่วนโต๊ะเครื่องแป้งตัวนี้นะคะเซตนี้นะไม่มีสตูลนะโต๊ะเครื่องแป้งไม่มีสตูลนะคะเป็นงานแบบว่าเซตเข้ากันแบบนี้มีที่แขวนผ้าให้แล้วก็สิ่งสุดท้ายค่ะโต๊ะทีวีโต๊ะทีวีตัวนี้ไซส์เมตรหกสิบนะคะขาด้านล่างเป็นเหล็กซึ่งแน่นอนว่าถ้าใครอยากได้สินค้าแยกตัวนี้โต๊ะทีวีเนี่ยขายอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่เราแถมให้อยู่ในเซ็ตแต่ถ้าอยากได้ตู้เสื้อผ้าแยกอย่างเดียวเนี่ยราคาตัวนี้สองเมตรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทแต่ถ้าลูกค้าซื้อครบเซ็ตนะลูกค้าได้เตียงตู้ข้างเตียงนะคะได้ตัวตู้เสื้อผ้าได้โต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็โต๊ะทีวีได้ไปถึงแบบ ห้าหก ชิ้นแบบนี้เลยในราคา สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทแต่เซตนี้จะมีเฉพาะหกฟุตเท่านั้นนะคะ นี่เราก็ผ่านกันมาหลายชุดแล้วนะ แต่ชุดนี้ หูชุดนี้เสียดายอ่ะถ้าน้องไปแล้วต้องเสียดายแน่เลยสำหรับน้องสปินของเรานะคะสปินของเรานะจะเป็นเซตห้องนอนที่เป็นตู้เดียวที่เป็นตู้หมุน ตู้หมุนคือตู้อะไร ตู้หมุนคือแบบนี้ค่ะ คือเขามีตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีตัวฟังก์ชันเก๋ๆตรงนี้ เอาไว้ให้วางกระเป๋าวางผ้าพับอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตัวตู้เสื้อผ้าเนี่ยจะเป็นไซส์สามบานเปิด แต่ฐานรวมทั้งหมดของตรงเนี้ยจะเป็นไซส์เมตรแปดสิบนะคะ ตัวนี้จะเป็นตู้ค่อนข้างโล่งเลย เน้นในเรื่องของเสื้อผ้าที่อาจจะไม่เยอะมาก แล้วก็มีลิ้นชักเก็บของค่อนข้างขนาดใหญ่ เป็นงานสามบานเปิดมาคู่กับตู้สปรินติดกันแบบนี้นะคะตัวเครื่องแป้งตัวนี้เป็นตัวประหยัดพื้นที่ ประหยัดพื้นที่ก็คือใช้พื้นที่ในเรื่องของทรงสูงมาเก็บของไม่ว่าจะเก็บด้านข้างแขวนแจ็คเก็ตด้านบนหรือแม้กระทั่งหลังกระจกก็คือเปิดเก็บของได้ใครที่มีพื้นที่ในเรื่องของโต๊ะเครื่องแป้งค่อนข้างจำกัดตู้ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์ในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็อีกสองอย่างนะคะนั่นก็คือเตียงกับตัวโต๊ะทีวีนะคะเซตนี้ลูกค้าจะได้เตียงไซส์ห้าหรือหกฟุตตู้เสื้อผ้าไซส์เมตรแปดสิบนะคะโต๊ะเครื่องแป้งหนึ่งตัวแล้วก็โต๊ะทีวีราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบ ให้อีกหนึ่งตัวเท่ากับว่าเซตนี้ราคายกเซตเลยนะคุ้มๆสี่ชิ้นในราคา สองหมื่นเก้าร้อย บาท สองหมื่นเก้าร้อย บาทลูกค้าเลือกได้ด้วยว่าจะเป็นเตียงห้าหรือหกฟุตนะคะ เหลืออีกกี่ชุดนะตอนนี้ก็คือเหลือ น้องไรอันอีกหนึ่งชุดนะคะไรอันเนาะหรือว่าวิลสันนะ อ่าเดี๋ยวไปตัววิลสันเนาะคือวิลสันเนี่ยเป็นตัวที่เป็นเราสั่งมาค่ะเป็นพิเศษเป็นตัวที่เป็นเซต marble แต่เป็นตู้ใหญ่สองเมตรซึ่งวันนี้ลูกค้าจะสังเกตได้ว่าเซตสุดท้ายล็อตสุดท้ายที่เราเอามารีวิววันนี้ให้ลูกค้ารู้ว่ามันกำลังจะหมดเนี่ย เป็นตัวที่คุ้มทั้งนั้น คุ้มทั้งนั้นคือน้องได้ของอย่างน้อยคือสามชิ้นสี่ชิ้นอย่างนั้นเลยคือจ่ายเงินครั้งเดียวลูกค้าได้ของครบห้องนะคะส่วนวิลสันเนี่ยก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่เลื่องลือเหมือนกันเพราะว่าตู้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ลูกค้าตู้ค่อนข้างใหญ่และเป็นสีโทนอ่อนแบบสีลาย marble หินอ่อนตัดด้วยลายไม้สีขาวเทาแบบนี้ชุดนี้นะตั้งห้องสีเข้มๆนะสวยแน่นอนนะคะตัวนี้ลูกค้าจะได้เป็นเตียงไซส์หกฟุตเตียงตัวนี้ก็แน่นอนมีชั้นวางของน่ารักกรุบกริบพอวางโทรศัพท์ยาดมยาลมยาหม่องได้โต๊ะเครื่องแป้งตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าน้องไม่มี stool นะน้องไม่มี stool แต่เขาเปลี่ยน stool ให้เป็นอะไรบ้างให้เป็นชั้นสำหรับวางของให้เป็นช่องสำหรับเก็บของแบบนี้คือค่อนข้างใช้ฟังก์ชันในการเก็บของได้เยอะแล้วก็ตู้เสื้อผ้าค่ะตู้เสื้อผ้าตัวนี้ไซส์สองเมตรสองเมตรห้าบานเปิดตรงนี้เดี๋ยวมานาขอเปิดให้ดูเลยตัวนี้เขาบอกว่าบานจึ้งมากงานแข็งแรงเกรดดีแล้ว ตัวนี้แขวนได้ค่อนข้างเยอะ ตัวชั้นเก็บของเนี่ยก็ค่อนข้างแข็งแรงเลยสำหรับน้องวิลสัน คือเป็นเซตสีอ่อนเหมาะกับห้องหลายสไตล์มากๆ แขวนสองชั้น ชั้นตรงกลางสำหรับตู้ตรงกลางเนาะ ปรับระดับชั้นได้เอาออกได้แล้วก็แขวนยาว ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งมาพร้อมกับลิ้นชักเล็กๆ ด้านล่างตรงนี้นะคะ เป็นตู้เสื้อผ้า ห้า บานเปิดไซส์ สอง เมตร คือบางทีลูกค้าอาจจะกังวลเรื่องบานเปิด อย่างตู้ ห้า บานเปิดตัวนี้ตู้มันใหญ่จริง แต่ตัวบานเปิดเขาไม่ได้ใหญ่มาก เขาถูกแบ่งมาให้มีหลายประตู เพราะฉะนั้นเนี่ยที่แคบๆประมาณนี้เมตรหนึ่งเนี่ยก็วางได้นะคะเท่ากับว่าตู้ตัวเซตนี้เนาะลูกค้าจะได้เป็นตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็เตียงไซส์หกฟุตสามชิ้นในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ อันนี้ฝากน้องไว้ด้วยเนาะที่มะนาวรีวิวทั้งหมดวันนี้นะคะ จะเป็นชุดห้องนอนที่คาดว่าจะไม่มี restock มากลับมาอีกแล้วนะ คือหมดล็อตนี้แล้วก็คือหมดเลย แต่เราเอามาประกาศมาทำคลิปให้ลูกค้าแจ้งก่อนเพราะว่าบางทีกลัวลูกค้ากำลังทำบ้านอยู่ และเล็งน้องไว้เดี๋ยวมาอีกทีคือน้องหมดเนาะอันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ อันนี้เราคัดมาเน้นๆเลยนะ ย้ำว่าที่เราพามาดูวันนี้ไม่ได้ขายตัวโชว์ไม่ได้เหลือแค่ตัวโชว์ทักทุกเซตมีของใหม่ให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ น้องนอนรอลูกค้าให้มาโทรจองอยู่นะคะ ยังไงสนใจก็สั่งซื้อได้เลย หรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ดูรีวิวเพิ่มเติมก็ inbox มาสอบถามได้เลยนะคะ อ่ะวันนี้ walk ไปเรื่อยก็ประมาณนี้สำหรับที่อันนี้เป็น special walk ไปเรื่อย อาจจะไม่ได้เหมือนอันอื่นมาก แต่ว่าเราจะมาอัปเดตข่าวสารให้ลูกค้าทราบกันนะคะ สนใจติดต่อสอบถาม อยากสอบถามพวกรีวิวสินค้าข้อมูลการจัดส่งต่างๆ ลูกค้าถามได้เลยค่ะ ที่เพจ Facebook คลองเก้าเฟอร์นิเจอร์นะคะ ใน Messenger ทักมาได้เลยหรือใน ไลน์ของร้านก็ได้นะคะ ลิงก์แอดไลน์จะอยู่ในช่องอธิบายคลิปทางด้านล่างของ YouTube ตรงนี้นะคะ แล้วก็รีวิวจริงๆ เลยจากบ้านลูกค้า ลูกค้าถ่ายเอง พี่ช่างเราถ่ายให้ ไอ จี คลองเก้าเฟอร์นิเจอร์นะคะ แล้วก็ TikTok คลองเก้าเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ส่วนที่ลูกค้ากำลังดูอยู่ตอนนี้นั่นก็คือ Channel YouTube คลองเก้าเฟอร์นิเจอร์ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็ใครมีความคิดเห็นอะไรแลกเปลี่ยนคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เนาะคอมเมนต์พูดคุยกันจะได้เป็นการแบบเปิดการมองเห็นเป็นการแชร์คลิปไปในตัวทุกทุกคนจะได้มาเห็นของดีๆ แบบที่ลูกค้ากำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะ อ่ะร้านของเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะจันทร์ถึงศุกร์เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหนึ่งทุ่มเสาร์อาทิตย์เก้าโมงเช้าจนถึงหนึ่งทุ่มครึ่งวันจันทร์ถึงศุกร์วันหยุดนักขัตฤกษ์วันเสาร์อาทิตย์เปิดหมดเลยเปิดหมดเลยนะคะวันอาทิตย์ก็ไม่ปิดร้านนะเพราะฉะนั้นใครผ่านไปผ่านมาแถวเส้นธัญบุรีคลองเก้ารังสิตมุ่งหน้าไปนครนายกก่อนจะไปน้ำตกก็แวะร้านเรากันสักนิดหนึ่งซื้อของกันได้สักนิดหนึ่งนะคะนะส่งล่วงหน้าได้ค่ะไม่ต้องกังวลนะคะยังไงวันนี้มะนาวขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวขอไปหาของเด็ดๆมาให้ลูกค้าดูอีกในคลิปหน้าไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ